ฮัลโหล
เออบ่เป็นหยังโจ้เราก็ไปบ่ เพราะว่ามี บ่เป็นหยัง
อันนี้เป็นดูไปแล้วค่ะ
อันนี้เห็นสคริปต์แล้วเป็นบ่
ได้แล้วค่ะ
เอามาตอนไหนเนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นเลย
เพิ่งได้เจอกัน
มาเมื่อกี้
มา
ว่าพี่ฝ่ายมาเจอพี่ฝ่าย
เพื่อนครับ
พี่ฝ่าย
น้องไปไหน
พี่ฝ่ายเราจะมาด้วย
แก
บอกแล้ว
บ่ได้ไปไสดอกพักบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนดอก บ่ได้ลงรักษารักเสือเจ้าของนี่บ่ได้ไปไสดอก บ่โจว่าจะไปปลาจะเฝ้าพา
ฝากตัวหน่อยลองไปฝากตัว
น้องไม่ได้ป้องกันฝากเนื้อฝากตัวน้องพ่อแม่แม่นะเด้อจ้า ฮักหลานน้อยๆแต่ว่าฮักหลานไว้โดนๆเด้อ
โอ้สาธุ
ปีนี้อายุ18ปีพอดี18ปีพอดีแต่
โอ้
เออยังไงกับบ่ได้เจอหัวหาใส่แรงงานเด็ก ก็ล่ะ จะไปใส่นางใส่ได้บ่นะ นั่งอยู่น้ำแม่
นี่น้องสาวมาแล้ว พระเอกหน่อย น้องมิวน้อง แหมว สวยเด้อ
เหมือนหนูสมัยเป็นสาว
ฮะ
สาวก็หนูอีก
อะไรนะ
เหมือนฉันสมัยเป็นสาว ใหม่ โอ้ยบักฮานี่ เขาบอกว่าเหมือนเอื้อยสมัยเป็นสาว
ตอนนี้แหละ
บอแมนนะคะ
ตอนนี้มันก็เริ่ม มันก็ผ่านมาแล้ว15 16ปี
ตอนนี้ก็เป็นสาวอยู่
สาวขึ้นไปคือเรา เดี๋ยวลาขออนุญาตไปพักผ่อนกันนะคะ
หาที่นั่งไหมมีอะไรนั่งไหม
ไปหา
แล้วก็หยิบมานั่ง แล้วก็หยิบมันทั้งสองตัวเอาวางเลยน้องก็ได้
พี่มิวแม่ พ่อแม่เด็กหน่อย
เอาปากเข้าไปก่อนเดี๋ยวนี้ก่อน
แต่งตาหนาจ้ะ
หน้าสด
หนูแต่งตัวมาแล้วแต่ว่าหนูก็ไปใช้ชุดเล็ก ก็จะมาขึ้นแล้วล่ะ
เนี่ยใส่ชุดเรา
แต่ช่วงนี้ขึ้นค่ะ
เป็นยังรู้สึกคิวหลายปานนี้
ฮะ
ฮะคิวงานเยอะมากไปไลฟ์สดกลุ่มปิดเสร็จไปโรงเรียนต่อไปโรงเรียนเสร็จแล้วมาขึ้นไลฟ์สดที่นี่อีกกลับไปโรงเรียนอีกสิบัดนี้
ก็คือแบบกลับไปกลับ
ได้สดนะคะ
นี่ไง
มา
ใช่
เออ
พรุ่งนี้หนูโชว์เสร็จแล้วหนูกลับเลยค่ะเพราะว่าหนูมีเรียน8 โมงเช้า
มีเรียน8 โมงเก่งมาก
8 โมงเช้าทุกวัน แล้วก็เหลือเวลาอีก2 วันต้องต่อกัน
เออเออ
มึนแล้วค่ะ
ถือว่าตารางแน่นมากสู้ไหม สู้
จะจบแล้ว
ใกล้จบแล้วสู้สู้สู้เป็นกำลังใจให้น้องฮัก
แม่นบ่สู้เต็มที่
ฝากเป็นกำลังใจให้หนูน้ำแน่เด้อ
แพง นั่นน่ะก่อนเป็นแล้ว
ค่ะ
เออ
ได้เบิ่งแล้วรายการซุปเปอร์ร้อย
พี่ดูยังคะเป็นจังใดแน่จ้ะ
ตกใจดิ
อ่ะ
ตกใจ
หนูไม่ตื่นหลาย
แอดมินก็มาตกใจ
ตื่นเรื่อยๆ
ใจ
เออ
อันที่ไปยืนบนเวทีน่ะไม่ตื่นเต้นเท่ากับหันหลังไปแล้วเจอพี่ๆเดินเข้ามา
ก็คือน้ำตาลันตา ไอดอลเราอ่ะ แล้วแบบมาเจอเรามากอดเรา
เอาพี่น้องฟังเสียงเพิ่นพี่น้องเพิ่นถามกันเรื่องนั้นรายการซุปเปอร์ร้อยกับพี่น้องโชว์ใหญ่มาสัมภาษณ์
ดีใจนำเด้อ เดี๋ยวพี่ทำงานต่อก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆปังๆจ้า
เออน่ะเพลงปังๆดังๆ
มันถ่ายข้างหลังได้ไหมคะ
เป็นไงไปซุปเปอร์ร้อยหลังจากที่รายการ on air แล้วเรตติ้งเราเป็นไง ได้ข่าวว่าไลฟ์สดลงหัน6,000 คนเบิ่งติ ฮอดบ่
แน่นอน
ผู้ใดมาเว้าสู่ฟัง
เมื่อคืนเหรอคะ
ลงหันนี่เบิ่งใดนี่แต่งหน้าเบิ่งเมื่อกี้นี่
โอแมน
หรือว่าเมื่อคืนก่อน
เมื่อคืนแค่3,000
โอ้3,000 คน
เมื่อคืนหนูไลฟ์เล่น
เออ
แบบ ขอบคุณทุกช่องทางที่โปรโมทหนูด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊ก TikTok เพื่อนกับ บางคนกับโปรโมทเขียนข่าวลงเว้าถึงเนาะค่ะหนูก็ดีใจที่แบบ มีคนพูดถึง
มีคนพูดถึงมีคนไปทำข่าวขอบคุณคนหลายๆหลังจากรายการ on air ไปถือว่าได้รับการตอบรับอย่างดีเนาะทุกคนก็มาให้กำลังใจ
แม่นๆค่ะหลายๆเพจเพิ่นก็ กันให้ขอบคุณด้วยนะคะ
ดีใจที่เพื่อนเอ็นดูถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
แล้วก็อาจจะมี รายการอะไรอีกเร็วๆนี้หรือเปล่า
มีรายการอีกนี่เผยมาอีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว
อาจจะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไปก่อน อาจจะ ไปก่อน อีกแล้วอีกแล้วมีอย่างให้ลุ้นอีกแล้ว ว่าธรรมดา ผู้ใดท่านได้เขากลุ่มปีดเขากลุ่มพี่น้อง น้องกับวิ่งไปวิ่งมานะคะ
อีกเมื่อกี้นาทีนะครับ ยังทันนะครับผมซื้อบัตรของกลุ่มปิดเลยนะครับ
ทันค่ะ แม่นซื้ออัน แม่นซื้อซี่หาถุงก็ยังทัน
อยากกินไหนล่ะ นะครับ ผมเยอะมาก
กินเอาพลังงาน
ที่สำคัญนะครับ
กินเอาพลังงาน
ไม่ได้ยินเสียงเลยได้นี่เจ้าบ่
เซอร์ไพรส์นะครับ
ต้องอันนี้เอาใหม่
ฮะ
เอาใหม่มาติด
สดๆกันเลยนะครับ
ก็สิได้เบิ่งเป็นภาพเป็นวิดีโอไปก่อนนะครับแต่ว่ารายละเอียดเสียงก่อนในโดมเสียงก็สิดังแฮง
วันนี้หนูไม่ได้อยู่ถึงเต้ยลานนะคะ
ไม่ได้อยู่ถึงเต้ยลานะครับ
โชว์เสร็จหนูก็กลับเลย
โชว์เสร็จก็กลับเลย
ไปบ่ล่ะ เปลี่ยนใส่ดิ
สรุปใส่เลยใช่ไหม
หนูไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงใส่เลยค่ะเพราะว่า
โอเค
เนี่ยเขาก็ใส่ พาไม่อาย
อะไรที่แรกวะ
เอาว่าทำไม่ดีละเอามาใส่
ตอนกับ ตอนผีแลบอ่ะ จบอะเขาไปลงก่อนเดี๋ยวเขาจะลงไปเลยนะ
ยังอีกเนี่ย
นั่งใส่เนี่ย
แม่บ้านดิ
ตอนเสร็จอ่ะ ได้
ฮะ เจอแล้วนี่ไง
อะไร
ใช่ไหม
อะไร
ที่อยู่ในรูปอ่ะ
กินก่อนเราแรก
เปิดตัวใช่ไหม
อะไรยังไง กูบ่ทันได้รู้เรื่องอยู่
เปิดตัวคนนี้ใช่ไหม ที่บอกนางเอกไหม
ครับผม ตบ เหม็นเหืออย่าไปอาบน้ำก่อน
เขาว่าได้แสดง ปีนี้ไม่มียักษ์แฟง
ว่าแล้ว
ทุกคนเขาทำร้ายหนู
เอาซุมนี้บ่ขึ้นเด้
สวัสดี หนูไม่ได้เอาชุดมาจากโคราช
เอา คือบ่เอามาเขาบ่มีไลฟ์สดอยู่เด้
เขาไม่ได้บอกล่วงหน้า เขาต้องเปิดตัว
มาแล้วก็ขึ้นตัวเนาะ
ฮะ
เอาซูมมาอยู่
สุดไปเอาอยู่เฮียนพุ่นแล้ว
คือไม่อยู่
มันใส่ไปดอกกระเบื้องเก่าตอนนี้ต้องหลาดนี่หลังชุดอ่ะ
ไม่ชุดพี่มีแต่ oversize พี่ไม่ใส่ชุดตัวเล็ก
เสียดาย พี่วัดบอกว่า บอกพี่วัดแล้วว่าจะกลับไปเอาพี่วัดบอกงั้นก็ไม่เป็นไรมันไม่คุ้มหรอก กลับไปมันไกล แต่หนูบอกว่า
บ่มีจ้าฉันร้องเพลงเดียวฉันก็ถ่ายคลิป
จะช่วยเบื้องหลังแทน เดี๋ยวงานหน้าเจอกัน
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเท่านั้นล่ะแต่ว่า ขึ้นเพลงเดียวแล้วก็ลงมาถ่ายคลิปเท่านั้นล่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
ก็ได้ถ่ายสองคลิป